ออกทางไหนเนี่ย
รถจอดที่วัด
ได้ มันก็ดี ถึงมาดแมนว่าจะไม่มีขุนพลอารยัน
นั่งรถไฟฟ้าจากวัดมังกรมาสถานีบางไผ่ แล้วก็นั่งแท็กซี่ต่อไปบ้านแม่ เมื่อวันที่ 9 เมษายน 2568 นั่งฟรีนะรถไฟฟ้า ใช้บัตรคนจน บัตรประชารัฐอะ เขาให้ใช้ได้เดือนละ 750 บาท
31 เห็นไหมล่ะ
นี่กังหันลมนิคมคำสร้อย
ถ่ายรูป ถ้าแถมวิวเยอะๆไม่เห็นวิวไม่ชอบ
ร่มเกล้า 27 มกรา 2567 มีรถท่องเที่ยวหนึ่งคัน <laughs> มีรถท่องเที่ยวหนึ่งคัน
ขึ้นอันนี้แล้วสวยเนี่ย ขึ้นนี้ดิเอส ฮะ ขึ้นนี้สวยเนี่ย สวยๆ นะ เออ สวย สวย
เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2567 รับประทานอาหารค่ำ เอ้ย อาหารเที่ยงนี่ ที่ร้านต้องการ ริมแม่น้ำแม่กลอง จังหวัดกาญจนบุรี ไปเที่ยวเมืองกาญ นั่งรถตู้ไปกัน
ดูการแต่งตัวละโถทันละสมัย ไอ้พวกผู้ชายละมองจ้อง เอว 26 ละอก 35 ละแต่ไอ้ที่ยังว่าลืมว่า อะสิ่งที่อยู่ข้างในละแม่มันใหญ่ละถนัด ยามเดินก็ขัดขัดของของ ผู้ชายเห็นหุ่นละต้องน้ำลายไหล ผู้ชายเห็นหุ่นต้องน้ำลายไหล บอกว่า เชฟใหญ่น่าลอง
ที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2560
หอมหน่อย จะได้ไหม
ร้องหนักโสภาโอ เสียงนางดังเสียงหญิงและชายนิยม ยังไงก็ร่วมกันนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่
อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เช้าวันที่ 30 ธันวาคม 2567 อุ้ย เห็นเปล่า ไป โอเค